โอเคนะครับ สวัสดีนะครับ สำหรับท่านนะครับ ท่านที่สั่งสายตัวที่เป็นตัวลิงก์นะครับ กับ icom 3FGX ตัวนี้นะครับ ที่ให้ icom ตัวนี้นะครับ จากจะวิทยุสื่อสารเครื่องไหนครับ ผมอาจจะเป็นอีกเครื่องหนึ่งนะครับ เครื่องนี้ กดมาหาเครื่องนี้และให้เครื่องนี้ กดไปหาที่ตัวของ Zello ในห้อง Zello แล้วห้อง Zello ก็กดไปหาในกลุ่มของเพื่อนท่าน หรือเป็นห้องที่เป็นแบบ ข่ายเดียวกันอย่างเนี้ย user เนี้ย user ผม นะครับ ส่งหาอีก user หนึ่งนะครับ เหมือนถ้าท่านมีกลุ่มตัวเนี้ย นะครับ ท่านก็มีกลุ่มของท่านปุ๊บท่านตั้งกลุ่มเสร็จปุ๊บไอเสียงที่มาจากตัวของ icom ตัว 3GF นะครับ จะส่งหาใน ห้องสถานีของท่านก็คือกลุ่มของท่านนะครับ กระจายไปอีก1,000เครื่อง500เครื่องแล้วแต่ท่านนะครับ ในที่ท่านจะทำนะครับ ตัว 3FGS ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะ ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้มันเปิดวอล์กไม่ได้ อย่างตัวเนี้ย มันเปิดวอล์กได้ ตัวเนี้ยทำอะไรกับมันไม่ได้เลย มันเป็นรุ่นเก่า แต่รุ่นค่อนข้างดีนะ ผมว่ามันอึดดีนะครับ มันไม่มีวอล์กในตัวเองนะครับ เราก็เลยต้องทำดัดแปลงวงจรนะครับ ดัดแปลงอะไรเพราะดูวงจรนะ นี่ก็คือสายหนึ่งเส้นนะครับ สีแดง สีเหลืองเนี่ย เป็นอีกวงจรหนึ่งที่เข้ากับตัวนี้ ก็คือทั้งกดส่งกดอะไรเงี้ยครับ โอเค อันนี้สายสีแดงนะ ไม่มีสายไม่มีวงจรอะไรนะ ไม่มีกล่องนะครับ เข้าที่นี่เห็นไหมเข้าที่ตัวหูโทรฟังโทรศัพท์นะครับ โอเค ก็คือ 3FGF รับเสียงจากตัวนี้นะครับตัวนี้อาจจะส่งมาหาตัวนี้รับเสียงนะครับ มันก็มากดคีย์ของตัวห้อง Zello ของท่านที่เป็นกลุ่ม หรือเป็น user ท่าน หรือเป็นเพื่อนท่าน ของตัวท่านเองนะครับ เพื่อส่งไปหาเพื่อนนะครับ เวลามันกดเสียงมันมาปุ๊บ มันกดสั่งคีย์ปุ๊บ มันส่งออกเลย ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้ช่อง 27 เขามีคุยกันไหม น่าจะมีคุย โอเค เดี๋ยวผมจะเปิดให้ฟังนะครับ ผมเข้ารหัสตัวนี้ก่อนนะครับ iPhone ก่อนสักครู่สักครู่ อ้าวโอเค ผมเปิดอันนี้ user ผม อันนี้ user ผมจะให้ตัวเนี้ยส่งเสียงหรือกดคีย์มาออกกระจายเสียงอยู่ที่ user นี้ นะครับ ตอนนี้ห้อง 27 ชมรมบางกอกประเทศดีนะ นี่ครับ มีสัญญาณคุยกันอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเปิดวอล์กนะครับ ดูนะปึ๊บ
ที่สวนกันกับผมนะ ก็คือมีสุนัขวิ่งไล่ท้ายรถเขามา
เห็นไหมครับ สัญญาณจากวิทยุสื่อสาร ช่อง 27 นะครับของชมรมบางกอกอาปาเช่นะครับ เห็นไหม มีเสียงมาครับนี่มากดสั่งคีย์ user นี้นะครับ user นี้อีกของผมนี่ก็รับได้ หรือถ้าท่านมีกลุ่มของท่านนะครับ เป็นกลุ่มท่านตั้งขึ้นมานะครับ ท่านก็กระจายออกไปหาเพื่อนๆท่านที่อยู่ในกลุ่มของท่านนะครับนี่ก็คือเหมือนเป็นเพื่อนท่านนะครับ อันนี้เป็นกลุ่มท่านกระจายไปร้อยร้อยเครื่องพันเครื่องนะครับ ตามที่กลุ่มท่านตั้งนะครับ นี่ครับเห็นไหม ชมรมพูดมาเสร็จปุ๊บสั่งกดคีย์ทันที นะครับ นิ่งนะครับนี่ขณะผมพูดขนาดนี้ยังไม่ได้เหมือนแบบว่าออกไปเองเลยนะครับเนี่ยพูดขนาดนี้มันยังไม่ปกติเนี่ย ถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับหรือรุ่นอื่นนะครับ ที่ไม่ใช่ 3 FGS นะครับ มันจะแบบนั้นนะเสียงมันจะสะท้อนนะ เพราะบางทีเราต้องเปิดบล็อกตัวนี้นะ เราต้องเปิดบล็อกตัวนี้ ตัวนี้เราไม่ได้เปิดบล็อกนะ ผมเปิดปกตินะเนี่ย ช่อง 27 นะครับ ปิดเสียงก่อนนะครับ ช่อง 27 นะครับ ช่อง 27 นะครับ ไม่ได้ใส่โทนนะครับ ก็รับสัญญาณเขาไม่ได้ทำการเปิดบล็อกอะไรทั้งสิ้นนะครับ ตัวนี้วิทยุไม่ได้เปิดบล็อกนะ เสียงทั้งหมดเข้าจากสายลิงก์นะครับ มากดคีย์ นะครับ มากดคีย์ของตัว ห้อง Zello user นี้คือ user ผม ส่งหา user หนึ่งคือห้องนี้นะครับ อันนี้หน้าจอมันดับก็ผมตั้งหน้าจอมันช้านะ เห็นไหม ด้วยการที่ ผมเปิดบล็อกปุ๊บพอผมคุยบางทีมันยังไม่สะเทือนนะมีท่านที่สั่งสายไว้นะครับ รอรับได้เลยนะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูว่าถ้าสมมุติว่าผมใช้วิทยุสื่อสารในการกด เดี๋ยวผมเปิดก่อนนะครับ นี่สักครู่นะ สักครู่ สักครู่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตพักวิดีโอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมจะมาตั้งก่อน มาชมกันต่อนะครับนะ ต่อจากที่ผมหยุดค้างไว้นะครับ อันนี้เป็นช่อง 56 นะ 56 ที่เครื่อง icom 3fgx นะครับ เสียบสายเรียบร้อย เหมือนเดิมไม่ได้มีการดัดแปลงอะไรนะ มีเสาปกตินะ ไม่ได้ทำการเปิดบล็อกนะครับ ตัวนี้ user ของผมนะครับ โอเค เปิดบล็อกเรียบร้อยนะครับ ขนาดผมพูดเนี่ยยังไม่ออกเลยนะ แล้วตัวนี้ก็ user ของผมนะครับ เดี๋ยวผมต้องทำก่อนไม่ให้มันจอมันดับ ผมจะใช้วิธีสื่อสารในการกดคีย์ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะกดคีย์นะ นี่นะ ช่อง 56 เหมือนกันนะครับ test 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 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 test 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 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0
4 5 6 7 8 9 0
โอเคนะครับ เสียงที่ออกไปนะครับ มันจะดิบดิบ ดิบดิบก็คือท่านชอบแบบดิบดิบอะ เสียงที่จากวิวอเนี่ยเข้าไปที่ห้อง Zello ของท่านนะในโทรศัพท์อะ ถ้าท่านชอบแบบดิบๆก็คือสายเส้นนี้เลย เสียงมันจะเป็นเหมือนเมื่อกี้สังเกตไหมครับ ฟังไหมว่ามันจะเป็นเสียงเหมือนวิทยุสื่อสาร เข้าไปในห้องโทรศัพท์เลยนะครับ เสียงมันจะออกเหมือนท่านกดคีย์วิทยุสื่อสาร หาส่งหากันอะแต่ผมใช้เครื่องนี้กด 56 56 ตรงกันนะครับ ด้วยสายลิงก์ตัวนี้ครับเส้นเดียวนะครับ ก็ส่งออกไปในห้อง Zello นะครับท่านที่ชอบดิบๆนะครับ ดิบๆ เสียงดิบๆ เสียงพื้นฐาน เสียงแบบดั้งเดิมของวิทยุสื่อสารนะครับอ่ะสายเส้นนี้เอาไปครับ คุ้มค่านะครับ ถามว่าอีกสายเส้นหนึ่งเป็นสีเหลือง ทำยังไงนะครับ ก็เหมือนกันครับ ก็คือตัวนี้มันเปิดวอล์กได้นะครับ ท่านเปิดวอล์กไว้นะครับ เอาสายสีแดงมาเสียบตรง ช่อง 2.5 ครับ 2.5 นะ เป็นช่องเสียง ท่านต้องถอดแจ็คตัวนี้ออกมานะครับ มีแจ็คตัวนี้ผมเนี่ยแจ็คตัวนี้ออกมา ผมทำแจ็คแปลงมาให้นะ แถมแจ็คแปลงมาให้แล้วก็สายสีเหลืองสลับกันครับ เหมือนตามคลิปวิดีโอเก่าๆที่ผมทำอะครับ นะก็คือใช้ตัวนี้เป็นตัวสั่ง แต่เนี่ยผมแปลงวงจรเพื่อให้สำหรับคนที่มีตัว icom 3fgx อยู่นะครับ เพื่อให้ icom เนี่ยมันส่งสั่งงานที่ห้อง Zello นะครับ สายเส้นนี้นะครับเห็นไหมเนี่ย ผมเสียบเข้าที่ห้องโทรศัพท์นะ ตรงนี้ไม่มีอะไรนะเดี๋ยวเปล่าๆนะ แล้วก็มีการแปลงสัญญาณนิดนึงครับ สายสีแดงนะครับ ท่านที่รับของผมไปนะสายสีแดงนะครับ สายเส้นสีแดงไปเสียบตรงที่แจ็คใหญ่ก็คือแจ็ค 3.5 มันมีใหญ่กับเล็กนะ เล็กข้างบน เล็กคือ 2.5 ใหญ่คือ 3.5 นะครับ ตัวเนี้ยท่านไม่ต้องใช้เลย เพราะ icom มันเปิดบล็อกไม่ได้อยู่แล้ว ท่านไม่สามารถจะส่งคีย์จากตัวเนี้ยออกมาส่งคีย์จาก Zello เนี่ย สั่งจากตัวเนี้ยออกมาตัวเนี้ยมาเข้าที่ icom แล้วเพราะไม่มีวล็อก ผมทำไปให้เพื่อ ท่านจะมาเล่นกับตัวนี้ ตัวนี้มีวล็อกในตัว ท่านก็แค่สลับสายแจ็คเฉยๆนะครับ สีแดง สีแดงก็มาเข้ารูเล็ก ก็ใช้แจ็คลดตัวนี้นะครับ ในการแปลงให้มันลดเป็น 2.5 สีเหลืองท่านก็มาแจกเสียบตรง 3.5 นะครับ ถามว่าเส้นนี้ได้ไปโคตรคุ้มเลยครับ ผม พูดจาแบบไม่สุภาพนะ โคตรคุ้มนะครับ ท่านใช้ได้ทั้ง icom รุ่นเก่าที่ไม่มีวอล์ก วิทยุรุ่นใหม่ที่มีวอล์ก ใช้ได้นะครับ ผมทำสายไว้ให้นะครับ นะ ทำสายไว้ให้เลยนะครับ ในราคาขนาดนี้นะ ผมบอกเลยว่า นะ แถมแจ็ครถไปให้ตัวนึงครับ แจ็คนี้ถอดได้นะ แล้วก็สาย mark สีไว้ให้ด้วยว่าสีเหลืองสีแดงนะครับ นะ สายเส้นเดียวนะครับ โดยที่ใช้วิทยุสื่อสารได้หลายๆรุ่นนะครับ ผมบอกเลยว่า คุ้มแสนคุ้มครับ ผมไม่เชียร์ขายของผมเองนะครับ แต่ผมมองถึง คนที่รับของผมไปนะครับ ผมอยากให้ท่านใช้งานได้หลากหลาย ไม่ใช่ว่าทำก็เฉพาะเครื่อง 3FGF ไม่เอาครับ ไหนๆทำให้แล้วครับ นิดหน่อยครับผมทำให้ท่านเอาไปใส่ตรงนี้ก็ได้ครับเหมือนกันครับ สีแดง ท่านก็เอาแจ็คตัวนี้มาลดสีแดงถ้าลดมันเสียบปุ๊บท่านก็ไปเสียบรูเล็กก็คือรู 2.5 รูบนนะครับใช้แจ็ครถไปเสียบ 2.5 ตัวบนสีเหลืองท่านก็มาเสียบตรงนี้แล้วท่านก็กดคีย์จากตรงนี้ จากเครื่องนี้ เปิดวอล์กมันจะส่งไปหาเครื่องนี้ทันทีท่านก็ออกได้เป็นวอล์กเหมือนกันครับ เหมือนท่านมีกล่องตรงนี้เหมือนกัน ถามว่าโคตรคุ้มเลยนะครับแต่ตอนนี้พอดีว่ามีท่านหนึ่งเขาสั่งมา เขาอยากได้แบบนี้เพราะเขามีตัวนี้เขาบอกมันอึดทนถึกทนดีแบตเตอรี่ก็ดีแต่ผมมองว่าตัวนี้เสียงแจ๋วนะ แต่เวลาท่านเอาไปนะครับไม่ต้องเร่ง volume หมดนะเร่งนิดเดียวก็พอนะครับยังไงเสียงสัญญาณมันเข้าอยู่แล้วเปิดแค่นิดเดียวพอครับประมาณนี้ไม่ได้เล่นเปิดซะสุดนะครับไม่ต้องเปิดสุดมากนะนิดเดียวเพราะเผลอปิดก็ยังมีเสียงออกไปเลยนะครับไม่ต้องเปิดยังได้เลยนะครับแต่เพื่อจะความคมชัดหน่อยก็เปิดเสียงช่วยมันหน่อยนะครับ นะ ก็ผมทำให้ผมก็มองถึงคนใช้งานครับผมจะบอกหลายคลิปนะครับ วงจรหรือกล่องผมมันอาจจะไม่สวยงามครับ แต่ผมเน้นใช้งาน ในราคาขนาดนี้ให้ท่านรับไปเนี่ยให้ท่านใช้ได้หลายอย่าง ถามว่าผมทำให้บอกตรงว่ามันก็ไม่ได้มีราคามันก็ไม่ได้กำไรอะไรมากมายนะ ก็ทำเพื่อศึกษาหาความรู้ไปผมบอกหลายคลิปแล้วนะครับผมไม่ค่อยมีเวลา แต่ถ้าท่านอยากได้ก็แชททักมาว่าอยากได้วงจรไหนตอนที่ทักไลน์ผมมาตามเบอร์ก็รบกวน แชร์ YouTube ให้ผมด้วยนะ ว่าหยุดอันไหนเพราะที่ผมลงเยอะมาก นะครับผมลงเยอะมากนะครับก็แชร์มาให้ดูว่ามันเป็นวงจรไหนท่านอยากได้อันไหนนะครับแต่ก็ต้องรอนะ ใช้เวลานะท่านอย่างที่ท่านที่สั่งไมค์สั่งกล่องลิงก์กล่องบล็อกไปนะครับสายบล็อกไปนะครับอาจจะต้องรอผมนิดนึงพอดีผมถ้าผมติดภารกิจผมก็จะแจ้งไปเลยว่า เอาวงจรไหนสั่งมาทิ้งไปเลยครับ แต่ยังไม่ต้องโอนตังมาหาผมนะไม่ต้องโอนตังมาหาผมใดๆทั้งสิ้น เดี๋ยวผมซื้ออุปกรณ์มาทำครับ ผมทำเสร็จแล้ววันที่ผมทำเสร็จผมจะแจ้งไป แล้วผมจะส่งของให้ท่านนั่นแหละครับท่านค่อยโอนตังมาก่อนที่ผมจะส่งของ ไม่กลัวของไม่ต้องถึงนะไม่ถึงนะครับเพราะผมเปิดร้านรับส่งพัสดุเหมือนกันไปรษณีย์เหมือนกันยังไงก็ถึงครับผมคีย์กับมือเองครับ นะผมเปิดร้านผมเองนะครับก็ฝากด้วยนะครับท่านที่อยากได้สายอยากได้กล่องได้อะไรนะครับก็นะ ผมบอกเลยว่า เอ้ยท่านเอาไปโอ้โหมันอ่ะ ไม่สวยเลยอ่ะเหมือนไม่เหมือนราคาแพงอันนั้นราคาแพงครับเขาก็มีเครื่องจักรเขาก็มีเครื่องมือเขาก็มีอุปกรณ์ในการทำเยอะแยะการทำที่ให้สวยผมนี่ก็คือ DIY บ้านๆนี่ครับเนี่ยมือผมพองทุกวันนะครับ จับตัวท่อหดบ้างจับตัวตะกั่วบ้างนะครับเป็นลงเป็นรอยบ้างนะครับ นะ มันอาจจะไม่สวยงามแต่ผมเน้นอย่างเดียวคือใช้งานได้ ท่านเจ้าไหนครับสวยแต่ท่านซื้อมา 2,000 สวยแต่ท่านใช้ได้แค่100เดียว ท่านซื้อผม150แต่ท่านใช้เหมือนเส้นละ 2,000 ก็ลองไปคิดกันดูนะครับผม ไม่ชมว่าของผมดีนะ อยู่ที่ความสมัครใจและถูกใจของแต่ละท่านนะครับ ผมอาจจะไม่ได้ดูดีดูเด่นมากนะครับก็พยายามมาทำให้ดีที่สุดนะครับก็ลองไปใช้กันดูนะครับนะอ่ะมาทวนอีกทีนะครับ 3FGF นะครับ สายเส้นสีแดงนะครับเสียบรู 3.5 นะครับเสียบที่แจ็คโทรศัพท์นะครับ อันนี้เป็นห้องท่านเองตัวท่านเองหรือกลุ่มก็ได้นะครับท่านตั้งเป็นสถานี2ตัวเนี้ย ท่านเปิดบล็อกสีฟ้าครับ แล้วครับเวลาท่านใช้ ท่านกดจากวิทยุสื่อสารตึ้งพูดแล้วเอาวิทยุสื่อสารเข้าไปในปากนะใกล้ๆนะเปิดปุ๊บเหมือนเราส่งหากันอะวิทยุสื่อสารส่งหากันปุ๊บเวลามันมีเสียงมาปุ๊บมันไปสั่งกดคีย์นี้เลยครับแล้วมันก็ส่งออกในห้อง Zello ท่านไปนะครับ แต่ 3FGF มันไม่สามารถจะส่งจาก Zello มานี่แล้วย้อนกลับไปหามันนะเนื่องจากตัวมันเองไม่มีวอล์ก ต้องบอกก่อนนะตัวมันเองไม่มีวอล์ก แต่มันสามารถจะเอาตัวเนี้ยเครื่องอื่นน่ะ ส่งหามัน และให้มันไปสั่งคีย์กดที่ห้อง Zello และส่งกระจายออกไป แต่ตัวเนี้ยมันมีวอล์กในตัว รุ่นใหม่ๆมันมีวอล์กนะครับผมก็แถมตัวนี้ไปให้เหมือนกันนะครับเป็นตัวรถแจ็ครถนะโหเกินคุ้มครับ ทำสายไปเผื่อให้ท่านด้วยอีกวงจรหนึ่งท่านก็สามารถใช้ได้หลายอย่างมีแจ็คแถมอีก ถ้าท่านได้ท่านจะมาเสียบตรงนี้ที่มีวอล์กนะครับ ก็แค่ตัวเนี้ยสีแดงเนี่ยท่านเอาแจ็คตัวนี้ไปใส่ แล้วไปใส่ที่รู 2.5 สีเหลืองนะครับท่านก็มาใส่ที่รูใหม่ 3.5 แค่นี้ท่านก็จะส่งจากตัวนี้มาหาตัวนี้แล้วก็เข้าวิทยุสื่อสารแล้วก็ออกไปเหมือนกันได้เหมือนกันนะครับ1เส้น2วงจรในเส้นเดียว แถมแจ็คไปให้อีกต่างหากในการที่ว่าท่านจะไปใช้ยี่ห้อไหนก็ได้เครื่องไหนก็ได้ icom ก็ได้ Splendour ก็ได้ Hamtech ก็ได้ Yaesu ก็ได้ ท่านเอาไปใช้งานของท่านเลยครับผมทำให้ท่านแล้ว นะครับเกินคุ้มครับเกินคุ้มนะก็โอเค มาสาธิตให้ดูนะครับก็ใครถูกใจหรือยังไม่คิดจะสั่ง ติดตามผมอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจผมด้วยนะครับในการทำคลิปทำวงจรดีๆนะครับมาให้ท่านดูหรือใครที่มีความรู้เป็นอยู่แล้วนะครับจะเอาความรู้ วงจรที่ผมแนะนำเนี่ยไปต่อยอดไปทำเองก็ยินดีนะครับ นะโอเคบางวงจรก็อาจจะสงวนหน่อยนะอาจจะไม่ได้บอกนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับเป็นกำลังใจสำหรับการทำวงจรใหม่ๆแล้วก็ทำคลิปใหม่ๆมาให้ชมนะครับ แค่นี้นะครับสวัสดีนะครับบ๊ายบายจุ๊บๆ